สวัสดีครับผมต่อนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมา โม รถ Hot Wheels 1/64 กันครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยน ล้อ แล้วก็ใส่ท่อไอเสีย ตัวนี้ครับ ใส่ท่อไอเสียเพิ่ม ไม่รู้ว่า จะออกมาเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าทำครั้งแรก ไป เดี๋ยวเราไปดู ตอนทำกันดีกว่า ไป ผมพยายามจะตัดไม่ให้มันเสียนะครับ ไม่ให้กล่องมันเสียมาก เพราะว่า อยากจะใส่ไว้ในกล่อง แต่ถ้า โมไปแล้วเนี่ย ท่อไอเสียจะติดเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวอาจจะต้องสั่งกล่องอะคริลิกมาครับ แบบใส่รถโชว์ เดี๋ยวลอง ตัดแบบ ให้มันเสียน้อยที่สุดดูครับ ส่วนนี่เป็นร้านขาย พวกของแต่งนะครับ พวกท่อไอเสีย พวกค้ำซีอะไรประมาณเนี้ย เป็น ร้านเดอะซีดกาลาดครับ เดี๋ยวผมขึ้นเพจขึ้น Facebook คนขายไว้ให้ ถ้าใครสนใจก็ทักเข้าไปได้ครับ ราคาไม่แพง เดี๋ยวจะลองโมดูครับ คันแรก ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง ไปครับ เดี๋ยวจะเร่งละ ถ้าถ่ายแบบนี้มันจะนานไปครับ เดี๋ยวจะเร่งให้ไวขึ้น ครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับการทำครั้งแรก ทำแบบง่ายๆนะครับ ตัดแกนล้อเลย แล้วก็ เอาแปะเข้าไป ใช้ดินน้ำมันตัวเนี้ย มันเป็นดินแบบ ถ้าโดนความร้อนสูงๆครับ แล้วมันจะแข็งตัวได้ ไอ้ดินอันเนี้ย ผมก็จำไม่ได้ว่ามันเขาเรียกว่าดินอะไร ครับจะประมาณนี้ครับสำหรับคันแรกที่แปลง ที่โมดีกว่า แกนล้อไม่ต้องใช้ครับ ทำแบบง่ายๆล้อหมุนไม่ได้แต่ก็สวยครับไม่ได้เล่นอยู่แล้วจอดโชว์อย่างเดียว ล้อนี่ เดี๋ยวผมขึ้น รูปร้านให้ดูครับเพราะว่าร้านอยู่ใน น่าจะ Shopee มั้งครับร้านเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นร้านให้ดูครับแล้วก็เดี๋ยวติดลิงก์สั่งซื้อล้อไว้ เพราะว่าเขาดูแลดีมากครับร้านเนี้ย ผมสั่งอีกลายผมสั่งลายนี้เนี่ยสั่งลายเนี้ยไป แต่เขาส่งลายผิดมา แล้วเขาก็ส่งลายที่ผมสั่งเนี่ยมาให้แบบฟรีๆเลย ผมเลยได้ล้อมา2ลายครับ เนี่ยลายแรกที่เขาส่งมาครับส่งมาผิดลาย แล้วก็ส่งมาให้อีกคือลายที่ผมสั่งเอาไว้ แบบฟรีเลยครับไม่เสียสักบาท เดี๋ยวผมติดลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ครับเผื่อใครสนใจอยากจะโมเล่น แล้วก็ท่อนี่ เดี๋ยวผมติดลิงก์ไว้ ลิงก์สั่งซื้อครับ ลิงก์เฟซกับเพจ ใน Facebook ของเจ้าของร้าน เป็นท่อของ The Seed Garage นะครับ เป็นเพจมีชื่อเพจเขา ผมขึ้นให้ดูในคลิปครับเพจกับเฟซ ถ้าอยากสั่งก็เดี๋ยวติดลิงก์ไว้ใต้คลิปครับเหมือนเดิม อันนี้เป็น Mazda 7 นะครับ เปลี่ยนแล้วก็จะประมาณนี้ สวยดีครับ ทำง่ายๆครับ แต่ถ้าอยากจะให้ล้อหมุนก็ต้องทำอีกแบบหนึ่ง ต้องใส่แกนล้อ ซึ่งก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ถ้าเปลี่ยนแกนล้อใหม่เนี่ย ตรงปลายแกนเนี่ยเขาย้ำกันยังไง ไม่ให้ล้อมันหลุดออกมา เพราะว่าของเดิมหัวมันจะเป็นหมุดนะครับ เป็นหัวบานเอาไว้ กันล้อหลุด สวยเลยครับ ล้อนี่เป็นยางจริงๆนะครับเนี่ย ยาง เป็นยางนิ่มๆอ่ะ ส่วนท่อนี่ก็ กาวร้อนครับ <laughs> ง่ายๆเลยครับ ใส่กาวร้อน ท่อสวยดีครับ แจ๋วเลย อุปกรณ์ที่ผมทำก็มีประมาณเนี้ย มีนี่ดินน้ำมันแบบ แข็งตัวได้ แล้วก็กรรไกรอันนี้ ผมนึกว่าแกนล้อมันไม่แข็งมาก เอาไปตัดแกนล้อล้อซะบิ่นหมดเลยเนี่ย เละหมดเลยกรรไกร แล้วก็มีนี่ พระเอกของเรากาวร้อน ช่วยคุณได้ แล้วก็คัตเตอร์ แล้วก็ตัว เจีย ประมาณนี้ครับ อุปกรณ์ พวกนี้ก็เป็นของที่สั่งมา ล้อกับท่อ ที่เพิ่มเข้าไป ส่วนเรื่องทำสีเนี่ย ผมไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะ และคันเล็กด้วย เลยทำสีเดิมไปก่อนแล้วกัน แค่นี้ก็สวยแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวผมถ่ายแบบชัดๆให้ดูอีกทีครับตอนท้ายคลิป อย่าลืมนะครับ ใครสนใจอยากได้ล้อ ไปที่ร้านนี้ได้เลย ล้อ1/64 อะไร คัสตอมเนี่ยครับ ตัวบน มันตัวอะไรไม่รู้เนี่ย เหมือนรูปไฟอะ อะไรคัสตอมสักอย่างนี่เนี่ย1/64วิง ล้อ แล้วก็นี่ครับ เดอะซีดกาลาด มีทุกอย่าง มีท่อค้ำซี แล้วก็ ของแต่งต่างๆครับ ลองเข้าไปถามเขาดูได้ ถ้าใครสนใจ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวผมหากล่องใสมาใส่ดีกว่า ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมครับ กดไลค์ กด Subscribe ด้วย ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย คลิปหน้า